ตัวนี้หมู่บ้านบ่
มาเด้อครับเด้อ ปิ้งหนูนาครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม พร้อมเสิร์ฟ เด็กน้อยไปนั่งเฝ้าเลยครับ ไปนั่งเฝ้าเลย อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว กะได้กินอาหารตามฤดูกาลนี่แหละครับ ปิ้งหนูนา หนูนาแท้จะบ่มันหลายปานใดครับ เพราะว่ามันยังเป็นช่วงบ่ทันได้ถึงหน้าแล้งเต็มที่ ยังเป็นช่วงหลังปีใหม่ คันช่วงมันแท้ก็สิเมษาพฤษภาครับผม แล้งอีหลี มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวนำกันครับ ปิ้งหนูนาโตใหญ่ๆ ครับ